สวัสดีครับผมโค้ชเมต้านะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นท่า squat นะครับ squat barbell นะฮะ อ้าขากว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อยนะครับ ปลายเท้าเฉียง 45 องศา แล้วก็ย่อเข่าในลักษณะนั่งนะครับ แบบนี้ทำประมาณ 12 ครั้ง 4 เซตนะครับ ท่านี้จะเผาผลาญไขมันได้ดีมากๆ และจะสร้างกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า ด้านข้าง และด้านหลังไปด้วยนะครับ ท่านี้จะเป็นท่าที่แบบ พีคสุดๆนะฮะ เผาผลาญแคลอรี่ได้เยอะมากๆนะฮะ เผาผลาญพวกน้ำตาลไขมันออกจากร่างกายนะครับผม ท่าต่อมานะครับ ขากว้างเสมอหัวไหล่นะครับทำประมาณ 12 ครั้ง 4 เซตนะฮะ ท่านี้ก็ได้เผาผลาญไขมันได้ดีมากๆนะครับ ทุกคนนะฮะค่อยๆต้านนะครับ เอาส้นเท้าเนี่ยต้านขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้กล้ามเนื้อต้นขานะในการเกร็งและดันขึ้นมานะฮะ แล้วก็เกร็งลำตัวนะตั้งตรงตลอดนะครับ ต่อมาเราจะมาเล่นกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะครับ เท้ากว้างเท่ากับหัวไหล่นะครับสองข้างนะครับ เราจะใช้ดัมเบลนะครับ ในการดึงลงแบบนี้นะครับ ปล่อยดัมเบลลงแบบนี้เราจะได้เกร็งกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังไปด้วยนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ หลังนี่ตั้งตรงไว้ตลอดนะครับ ห้ามงอเด็ดขาด ถ้างอเนี่ยจะปวดหลังได้นะครับ นี่ท่านี้ทำประมาณ 12 ครั้ง 4 เซตนะครับ ท่านี้ก็จะได้เผาผลาญไขมันด้วยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมเทรนออนไลน์อยู่นะครับ ใครที่อยากลดไขมันสร้างกล้ามลดพุงนะครับ สามารถปรึกษาได้ทางแชททางเพจได้เลยนะครับ